ประวัติ นายอาทิตย์จิตมั่น รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนวัดราชโอรส นายอาทิตย์จิตมั่น เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ณ จังหวัดราชบุรี ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร เกียรตินิยม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครูผู้ช่วย โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครูคศหนึ่ง โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูชำนาญการ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครูชำนาญการ โรงเรียนสตรีวิทยา สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้อำนวยการ ชำนาญการ โรงเรียนวัดราชโอรส ประสบการณ์การทำงาน เจ้าหน้าที่งานการเงิน กลุ่มบริหารงบประมาณ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยา พุทธมณฑล หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม หัวหน้ากิจกรรมยุวกาชาด ผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหาร โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ สตรีวิทยาพุทธมณฑล ผู้ช่วยรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน โรงเรียนสตรีวิทยา ผลงานและความภาคภูมิใจ ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมการประกวดสวดโอเอวิหารราย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ติดต่อกันถึง สาม ปีซ้อน เป็นวิทยากรหลัก การอบรมการอ่านทำนองเสนาะของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี และสถาบันการศึกษาต่างๆ เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้และติวโอเน็ต วิชาภาษาไทย ให้แก่นักเรียนโรงเรียนตามโครงการ รินน้ำใจสู่น้องชาวใต้ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารรุ่นที่ สามสิบแปด ความสามารถด้านดนตรีไทยและคีตศิลป์ ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายในการแข่งขันประชันกลอนสด ขับเสภา รายการคุณพระช่วย ช่วงศิลปินเสภาวายุภักษ์ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญ งานปัจฉิมนิเทศของโรงเรียน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ครูผู้มีผลงานดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศิษย์เก่าผู้ทำชื่อเสียงให้คณะศึกษาศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันท่องอาขยานทำนองเสนาะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลซีซั่นวันอวอร์ด ครูดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ระดับดีมาก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลครูดีเด่น ด้านการสอนภาษาไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิต คือ การได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการทรงดนตรีไทย ร่วมกับนักเรียนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เนื่องในวันปิยมหาราช เป็นประจำทุกปี